จังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ยนะครับได้กำหนดเป้าหมาย ในการพัฒนาภายใต้แผนพัฒนาจังหวัด ห้า ปีนะครับ เป็นมหานครข้าวหอมมะลิโลก และเมืองสุขภาพภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดกันวันนี้คือประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยว คือยกระดับการท่องเที่ยวการบริการการค้าการลงทุนโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างความเป็นศูนย์กลางในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีสานตอนกลาง หอชมเมืองรูปทรงโหวต ร้อยเอ็ดทาวเวอร์นะครับก็เป็นเป็น LandMark อันสำคัญแห่งใหม่ในเส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางเลย ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ดก็ต้องมาให้ถึงนะครับและก็ต้องขึ้นร้อยเอ็ดทาวเวอร์ ร้อยเอ็ดทาวเวอร์นี่ก็จะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับให้มาท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้จังหวัดร้อยเอ็ดก็จะกลายเป็น destination ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ที่สำคัญนะครับหอชมเมืองลูกทรงโหวตหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์แห่งนี้ก็จะนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มขึ้นของจังหวัดร้อยเอ็ดสอดรับและก็ตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเป็นรูปธรรมครับ